Napa. Officials officiating in court two.
下面为大家介绍二号场地技术官员。
As official referee,
ทีมชาติไทยของเราในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเอาชนะอินเดียมา
裁判长来自新加坡。
สองต่อศูนย์ เซตครับชนะเมียนมา สองต่อศูนย์ เซตแล้วก็ชนะฟิลิปปินส์
As
สองต่อศูนย์ เซตนะครับ
from Philippines.
เข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับมาเจอกับ
值班裁判来自菲律宾。
เวียดนามครับ
Rossi Muhammad from Singapore.
ซึ่งทีมเวียดนามนะครับทีมนี้ก็จะใช้ดาวรุ่งนะครับ เป็นส่วนมากเลยครับ
งุนงอกแชงครับ ไทยเสิร์ฟก่อนครับ วันนี้มาในชุดสีขาวครับทีมชาติไทยของเรา ดูลูกเสิร์ฟแต้มแรกของไทยเราครับ เสิร์ฟลงเท้าของ โงตรันลองครับเวียดนามเสิร์ฟครับ เสิร์ฟแรงครับ เราเก็บได้ยกสูงแล้วฟาดใส่บล็อกครับเป็นบล็อกหลังของทางเวียดนามครับเวียดนามเสิร์ฟ เขาเสิร์ฟดีครับเรายกขึ้นไปได้ครับตีโดนแล้ว เหมือนไปเบิ้ลเท้าไปแล้วนะครับ
ครับ
เวียดนามเสิร์ฟครับ สามต่อแปดคะแนน เอาละครับภัทรพงศ์เก็บได้ยกสูงขึ้นไปฟาด สิทธิพงศ์
โอ้ลูกนี้ครับ ทิศทางน้ำหนักครับ
ดูครับ เสิร์ฟแรงแล้วก็แม่นด้วยครับวางไปตรงจุดพอดีครับขยับไปไม่ทันครับทาง งุนงอกแซง สิบต่อสามคะแนนครับไทยเสิร์ฟ เอาละครับโอ้โห
ซ้ำที่เดิมนะครับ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 
ที่เดิมแต่ว่าพยายามขยับไปเล่นแล้วนะครับของ
ครับใช่ครับ ครับ
เวียดนามเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเราเกี่ยวได้สบายครับยกขึ้นไปแล้วก็
อืมไม่เหลือครับ
นี่ครับขึ้นฟาด โอ้โห ไทยเสิร์ฟครับ หยอดเกี่ยวได้แล้วล้น เป็นแต้มของเราครับ
โอ้ ครับ
เหมือนลงพื้นไปแล้วนะครับ
ครับลูกลูกตกพื้นแล้วครับลูกนี้ครับครับงั้นก็
ลูกหยอดของสิทธิพงษ์คำจันทร์ครับ
มีหลากหลายครับมีทั้งแรงนะครับมีของมีหยอดหมดครับครบครับ
ดูครับลูกปั่นโค้งๆไซส์ยี่สิบต่อห้าคะแนนสิทธิพงษ์เสิร์ฟอ้าวเกี่ยวได้ยกขึ้นไปแล้วขึ้นฟาดเรายัง รับได้ครับแล้วตรงนี้เลยครับโอ้โห โอ้โห
สุดยอดครับลูกนี้
แกได้ทุกจุดเลยครับ
ครับ
ทีมชาติไทยเอาชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อห้าคะแนนในเซตแรกครับ เวียดนามครับ เซตแรกเราเอาชนะไปได้ก่อนยี่สิบเอ็ดต่อห้านะครับเซตที่สองเริ่มครับเวียดนามเสิร์ฟก่อน ยกขึ้นมาแล้วเหยียบใส่บล็อกเลยครับ
เปลี่ยนจังหวะนะครับตอนนี้
เวียดนามเสิร์ฟครับ อืม เสิร์ฟไม่ข้ามครับครับเสิร์ฟอีกครั้งครับ
ครับ
ครั้งนี้ข้ามไปดีครับไทยเปิดได้ยกสูงแล้วขึ้นแบบ โอ้โห หมดสิทธิ์บล็อกเลยครับพิเชษพันแสนครับหนึ่งครับ ดูครับ ไทยเสิร์ฟครับนี่ครับลูกเสิร์ฟของ สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับ ฉีกทะแยงมาแล้วนี่ครับเข้าทางเท้าซ้ายของกัปตันทีมหมายเลขสิบสอง หนึ่งต่อสิบสองคะแนนครับเวียดนามเสิร์ฟ อ่านะครับ ยกขึ้นไปภัทรพงศ์แล้วก็ขึ้นฟาดครับ
อืม
นี่ไทยเสิร์ฟครับสิทธิพงศ์ เอาละครับเขาตั้งขึ้นมาได้ยกขึ้นไปต้องแก้ไขครับหยอดไปท้ายคอร์ดภัทรพงศ์เก็บได้แล้วยกสูงขึ้นมาไม่มีบล็อกด้วยครับโอ้โห เวียดนามเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับภัทรพงศ์เกี่ยวได้ยกขึ้นไปแล้วแตะหยอดโอ้โห
โอ้โห
เวียดนามเสิร์ฟครับ ลงใส่หัวเข่าของพิเชษและยกขึ้นเองเลยครับสิทธิพงศ์เอาแล้วตีลงในฝั่งตัวเองครับ
อืม
เสิร์ฟมาเอาแล้วครับ เปิดด้วยศีรษะแล้วยกขึ้นมา ครั้งนี้ไกลแต่ว่าตีใส่บล็อกเลยครับ
อืม ครับ ครับ
สิทธิพงษ์คำจันทร์เสิร์ฟ เอาละครับเขาเก็บได้ยกสูงขึ้นไปแล้วฟาด ใช้ได้ครับทางเวียดนามครับ สิบแปดต่อสี่ครับ เก็บได้ ชงสูงขึ้นไปแล้ว ขึ้นฟาดทีนี้ติดเน็ตครับ เกี่ยวได้ ยกสูงฟาดลงไป เสิร์ฟเอาละครับตั้งด้วยศีรษะครับพิเชษภัทรพงศ์ยกขึ้นไปแล้วขึ้นกลางคอร์ดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แต่ก็ไม่มีบล็อกของทางเวียดนามขึ้นมาด้วยครับนี่ครับ
เลือกได้เลยครับลูกนี้ครับขึ้นไป
ไทยเสิร์ฟครับสิทธิพงศ์ เสิร์ฟใส่ตัวเลยครับเรียบร้อยครับเสิร์ฟปิดแมตช์ครับ เอาชนะไปได้ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดคะแนนครับทีมชาติไทยครับ ดูครับ จังหวะเสิร์ฟของสิทธิพงษ์คำจันทร์ครับเสิร์ฟมาใส่ตัววองมินชูครับ
เต็มๆเลยครับลูกนี้ครับ
ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปสองต่อศูนย์เซตครับเข้าชิงชนะเลิศ ทีมเดี่ยวชายจะแข่งขันเวลา แปดนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับเจ็ดตุลาคมครับ
ไทยทีม